มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจจริงๆ เมื่อรัฐมนตรีที่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีของประเทศกลับมีประวัติที่น่าสงสัยในเรื่องความสะอาด เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชุติพงศ์พิภพภิญโญตัวแทนประชาชน จังหวัดระยองจากพรรคประชาชน ได้ออกมาตั้งคำถามที่แหลมคมต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของนายอนุทินชาญวีรกุลอย่างไม่เกรงใจ เขาเผยว่าพร้อมที่จะขุดคุ้ยและตรวจสอบประวัติของสมาชิกคณะรัฐมนตรีชุดนี้อย่างจริงจัง แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด นายชุติพงศ์ชี้ให้เห็นว่า หากพรรคประชาชนเป็นฝ่ายที่เสนอชื่อบุคคลเหล่านี้เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีพรรคก็จะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้นด้วยเช่นกัน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนก็คือปัจจุบันมีรัฐมนตรีอย่างน้อยหนึ่งคนที่เคยถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ชี้ชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริต ในอดีตนายชุติพงศ์เตรียมที่จะสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าคดีของรัฐมนตรีท่านนี้ได้ดำเนินไปถึงขั้นตอนใดแล้ว จากข้อมูลที่เขาได้รับมาคดีความดังกล่าว อยู่ในช่วงที่รอคำตอบจากปปช.นายชุติพงศ์สัญญาว่าเมื่อได้เอกสารครบถ้วนแล้ว เขาจะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดต่อสาธารณชนอย่างแน่นอนและขอให้ประชาชนรอติดตามในวันที่รัฐบาลจะมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภา แต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คำถามสำคัญที่นายชุติพงศ์ตั้งขึ้นคือเมื่อรัฐมนตรีถูกปปช.ชี้ชื่อแล้วสิ่งนี้จะส่งผลต่อความสง่างามของคณะรัฐมนตรีหรือไม่ ประชาชนจะยังคงมีความเชื่อมั่นต่อการทำหน้าที่ของผู้ที่มีประวัติน่าสงสัยเหล่านี้ได้หรือไม่ เขายืนยันว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยเหมือนกันพรรคประชาชนได้ตัดสินใจไม่เข้าร่วมการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดนี้แต่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายตรวจสอบ ในฐานะฝ่ายค้านอย่างเข้มงวด หากเราเป็นผู้เสนอชื่อรัฐมนตรีเราก็ต้องรับผิดชอบ แต่ในเมื่อเราอยู่ในฐานะฝ่ายค้านเราก็จะรับผิดชอบด้วยการตรวจสอบคณะรัฐมนตรีชุดนี้อย่างใกล้ชิด นายชุติพงศ์กล่าวอย่างหนักแน่น แล้วคุณคิดว่าอย่างไร การที่รัฐมนตรีมีประวัติถูกปปช.ชี้ชื่อควรจะเป็นอุปสรรคต่อการดำรงตำแหน่งหรือไม่ หรือเราควรให้โอกาสคนที่มีประวัติแบบนี้ได้พิสูจน์ตัวเองใหม่ มาแสดงความคิดเห็นกันครับ